เมื่อแต่ ให้นานๆ
ต้ม
เอามาเด้อกินข้าวกับอันพ่อออก
เรื่องแล้วเหมือนเรื่อง
เหมือนต่อนะ
กินข้าวกับญาติโยมเด้อ
แม่งไอ้พ่อจอยขึ้นมาคันเค็งเนี่ย ถึงต้มบ่ถึงต้ม
พักเที่ยงพักเที่ยง
ถึงแน่บ่ถึงแน่
ลุงเหย้าก็นั่งเอาแต่ผู้เดียว
แน่
ว่าเที่ยงหน้าหน่อยเขาทาเว้ย <laughs> เต็มมาหยาเลยเที่ยงหน้าหน่อย
ย่อมือถือโศกไม่แน่น
แพ้แต่ผู้หย่อ
เจ้าไปพุ่น
ตอนนี้กำลังหมักปูนนะ หมักปูนไว้ โยมพ่อก็กำลังกินข้าวกันอยู่พักเที่ยงวันนี้เที่ยง วันที่8 กันยา ก็ใกล้สำเร็จแล้ว ลานทำ ส่วนตอตะเคียนนี้เราก็จะได้ตั้งพระพุทธรูปนะไว้ประดิษฐาน <coughs> ก็พอดีเมื่อวานมันมี ญาติโยม เขาบอกว่าเขาโชคดี อันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่า เขาได้เขาก็เลยมา เขาดูในนั้นนะ YouTube เขาบอกว่ามันเป็นเลข2เลข3เลข5เลข7เขาก็ได้ไปอันอะไรนะฮานอยวะ แต่มองไม่เห็นนะไม่รู้เขามองยังไง ก็ได้โอนเงินมาร่วมปัจจัย กว่าเรียบซ้ำๆหน่อยเมื่อวาน พร้อมกับอายุพศอาตมาด้วยพอได้เขาฝันเห็น แล้วก็ไปเห็นตอตะเคียนใน YouTube แล้วก็เลยก็เห็นตรงนี้แหละ โชคดีไป ก็ร่วมบุญมา ถือว่า ใกล้จะสำเร็จ อยากกินข้าวเสร็จก็คงจะลุยต่ออีก ขอโมทนากับท่านเจ้าภาพนะ เดี๋ยวรอให้โยมพ่อเขากินข้าวเสร็จก่อน สาธุสาธุอนุโมทามิ